คำหมื่นยังอยากทักทายเพื่อนนะครับ ยังไม่อยากขึ้นนะครับ คำหมื่นนี่มาก่อนเพื่อนเลยนะครับคำหมื่น มาก่อนเพื่อนแล้วก็ขึ้นก่อนเพื่อนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้ลงอาบน้ำพร้อมกันหลายเชือกเลยครับ เหมือนอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เห็นแต่หัวนะครับ วันนี้อยู่สี่เชือกครับ มีน้ำหวานโบวี่ พรทิพย์แล้วก็ สุดท้ายก็ คำหมื่นของเรานะครับ นู่น เสื้อแดงๆก็น้องเป็กเป็นคน ขี่นะครับ วันนี้เราก็ขาดภูผานะครับ ภูผาก็ไปงานนะครับ พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เพื่อนๆ ในทีมงานเราก็จะกลับมาเยอะเลยนะครับ บรรยากาศแม่น้ำมูลนี้ต่าง ต่างจากท่อน้ำท่วมมากเลยครับ น้ำลดเร็วมากครับ ดูลานนะครับลาน ลานที่เราเคยแสดงนะครับตอนนี้จะเป็น ต่อไปจะเป็น ป่าแตงโมครับ เป็นป่าแตงโมเขาเปิดเช่าให้ คนมาปลูกแตงโมนะครับดูครับ หญ้าตรงที่เราปลูกนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ เรามาตัดได้แค่คนละรถนะครับ หลังจากนั้นก็ เสร็จวัวหมดเลยครับ เมื่อเช้ายังเขียวๆอยู่เลยครับตอนนี้ ไม่เหลือแล้วครับ เหลือแต่ตอแล้วครับ วัวกินดีมากครับ ขมื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ขมื่นยังอยากทักทายเพื่อนนะครับยังไม่อยากขึ้นนะครับ ขมื่นนี่มาก่อนเพื่อนเลยนะครับขมื่น มาก่อนเพื่อนแล้วก็ขึ้นก่อนเพื่อนเลยครับ
เฮ้ยเกือบเกี่ยวผม เกือบหัวสัก กินแล้วเป็นมวยจังหน่อยหนึ่ง
ใครหนาแม่มือจะใครหนา
ไป
ดูเหมือนคำหมื่นไม่อยากมาแล้วครับ เหมือนก็อยากทักทายน้องๆอยากทักทายเพื่อนๆนะครับ ดูครับ อิ่มมากครับจะขึ้นเนินไหวหรือเปล่านะครับ กินน้ำเยอะไหมครับคนปิ๊ก เหมือนกับเหมือนไม่อยากมาเลยนะครับ คนปิ๊กจะเอามาได้หรือเปล่าครับดูครับ เหมือนกับเหมือนอยากกลับไปหาน้องๆนะครับ
หนาวแล้ว
นี่ครับอาการลีลาครับสำหรับเวลาขึ้นเนินนะครับ
เนินบ่ได้ครับหนักครับ
หาที่ขึ้นเนินไม่ได้ครับเพราะว่าหนักพุงนะครับ เหมือนช้างท้องเลยครับนี่ อู้ ขึ้นมาเร็วมากครับ ว่าจะให้มากินหญ้าสักพักนะครับที่ไหนได้ น้องวัวมากินหมดก่อนนะครับ เชือกที่สองก็ขึ้นมานะครับ ขวดเอกกับน้ำหวานนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ น้ำหวานสุดสวยนะครับนับวันรอแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ มาดูน้องช้างเราเล่นน้ำนะครับ น้ำลดมากเลยนะครับผมน้ำลดเหลือน้อยมากครับ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จครับก็ปล่อย น้องช้างกินหญ้านะครับ ตอนนี้ก็แบ่งทีมนะครับแบ่งทีมนะครับเป็นสองฝั่งนะครับ แบ่งทีมเป็นสองฝั่งครับ หญ้าเหลือแต่ตอแล้วนะครับผม น้องวัว
เขียวอยู่ครับ
เมื่อเช้าเขียวอยู่ใช่ไหมครับ
พอดีเห็น วัว
เห็นวัวมาฝูงหนึ่งหมดเลยนะครับ
วัวฝูงหนึ่งครับหมดเลย
หายไปในพริบตาเลยครับ
นี่เดี๋ยวจะต่อให้กันอยู่
ปล่อยให้กินหญ้าเลี้ยงหญ้าไปสักพักนะครับผมผ่อนคลายนะครับ
ต่ออยู่กันอยู่ แต่ขอดวงนี้ด้วยดวงนึงก็บ่อยู่
คำหมื่นทุกสายอิ่มแล้วครับ
อยากให้มันดำถือ
กระตุ้ง
ยิ้มอะไรครับ คนต้องมีความสุขคนข้างกินหญ้าครับ
ครับเห็นช้างกินหญ้ามีความสุขนะครับ เลยอมยิ้มนะครับ เหมือนคนเด็กครับคนเด็กมีความรู้สึกยังไงครับได้ขี่ช้างครับ
บอกว่าถึงกันครับ
เอาความรู้สึกเป็นยังไงครับได้ขี่ช้างครับ
ม่วนเนาะครับ
ฮะ
ม่วนเนาะครับ
ม่วนอยู่บ่
สำหรับผมนะครับมันมีความสุขครับ
เออ
สำหรับผมนะเพื่อนผมผมหูครับ
คนกอบเดี๋ยวเป็นยังไงขี่ช้าง
ขี่ช้างครับ
เออ
มีความสุขครับ ผมทักตั้งแต่หน่อยครับ
หักช้างแต่น้อยบ่ครับหักแห้ง
ครับผมทักแห้งได้จิตครับ
ครับก็เหมือนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านก็เหมือนกับน้องๆควานนะครับผม มีความรัก กับช้างนะครับ ก่อนเข้าหลักนะครับ ก็จะปล่อยให้กินหญ้าแบบนี้ทุกวันนะครับ อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมากินหญ้านะครับ
ตาเขาหน่อย โอ้ย ไหนมาเท่ามา เอ้ยไอ้สมมาวะ เราก็กินเลย
นั่งดูช้างกินหญ้ามีความสุขนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับผม วันนี้อยู่สี่สาวนะครับ หนุ่มรอไป งานที่ไหนครับคนครับ
หนุ่มรอไปอุบลราชธานีครับ
หึ
อุดรครับ
ไปอุดรบ่
ครับอุดร
โอ้ <laughs> ภูผาไปอุดรนะครับ
ไปกับพี่ชัยมงคลครับ
ครับไปกับชัยมงคลนะครับ ก็เลยเหลือแต่สาวๆนะครับ ผม กินหญ้านะกินหญ้า ตอนเย็นๆนะครับ ก่อนเข้าหลักนะครับนี่ทุกวันเราจะปล่อยกินแบบนี้นะครับ เริ่มจะจากเข้าหลักแล้วครับความมือของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องพังคำเหมือนด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องพังคำเหมือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ